ตัวเลขในดวงใจที่พวกเราชอบนะ
ค่ะ นี่เริ่มต้นก็สวยแล้วนะคะเนี่ย
เออบังเอิญมาก ครับ
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
ค่ะ
เดือนสิงหานี้นะผมเน้นทุกลัคนาให้ทำบุญกันเยอะๆหน่อยนะครับที่ไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นวัดนะคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าอะไรได้หมดเลยนะสิ่งศักดิ์
ค่ะ อ๋อ แต่ถ้าเป็นของ
รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวงล้อเสี่ยงทายครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับคลิปนี้นะครับเรียกว่าเป็นการใช้ social distancing นะครับเราอยู่กันคนละที่แต่ก็ยังสามารถทำรายการได้เหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรายการวงล้อเสี่ยงทายนะครับและจะบอกวิธีซื้อให้ด้วยว่าแต่ละคนซื้ออย่างไรแต่ละลัคนาซื้ออย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะที่ประสบความสำเร็จชมรายการเราแล้วก็มีโชคมีลาภกันมากมายนะครับฉะนั้น
ค่ะ
ท่านที่อยากมีโชคมีลาภนะครับคนอยากมีโชคต้องทำยังไงมั่งครับพี่หน่อย
อย่างแรกนะคะต้องทำบุญฉับพลันทันใดค่ะฉับพลันทันใดยังไงก็คือเราเจอหมาแมวที่ไหนที่เขาหิวข้าวหรือเราเดินไปแล้วเป็นแมวจรหมาจรเราเอาอาหารไปให้เขาเขาเรียกว่าทำบุญฉับพลันทันใดนะคะ
ไม่จำเป็นต้องว่าหมาแมวก็ได้นะได้ยินข่าวบุญอะไรก็ทำเลย
สองค่ะ เป็นคนพิการอะไรเงี้ยหรือว่าเรามีร่วมบุญอย่างหล่อเทียนที่ผ่านมานะคะท่านใดที่ได้พอฟังแล้วปุ๊บอุ๊ยโอนดีกว่าอะไรเงี้ยอุ๊ยรีบทำดีกว่านั้นเขาเรียกว่าไม่รีรอไม่รั้งรอแล้วก็คือทำได้เลยอันนั้นเขาเรียกว่าฉับพลันทันใดนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้มีเมตตาเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เมตตาต่อสัตว์นะคะแล้วก็เมตตาต่อเพื่อนร่วมงานอันนี้ก็คือเมตตานะคะสุดท้ายค่ะหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีก็คืออันนี้ก็คือสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ
ครับ โดยเฉพาะนะครับในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเดือนแห่งการอภิวัตนะครับใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปสิงหามหาอภิวัตท่านรีบเข้าไปที่ช่อง
ค่ะ
YouTube ของผมนะกดที่ playlist แล้วดูหน้าปกได้เลยนะสิงหามหาอภิวัตเนี่ยอันนี้จะสำคัญมากนะว่าในเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะต้องหมั่นสร้างบุญสร้างบารมียังไงนะครับถือศีลปฏิบัติธรรมยังไงนะโดยเฉพาะคนที่เป็นสายเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
นะสายเสี่ยงไม่ใช่เสี่ยงโควิดนะ
สายเสี่ยงโชคนะคะ <chuckles>
เสี่ยงโชคเป็นสายเสี่ยงนะ ท่านก็ต้อง สร้างบุญสร้างบารมีนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะอยู่คนละที่เราก็ยังสามารถหมุนวงล้อได้เพราะเรามีโปรแกรมนะครับอ้าวตัวเลขในดวงใจที่พวกเราชอบ
ครับผม
ค่ะ
นะ
ของอาจารย์นะคะที่
อาจารย์ชอบเลข 9
เลือกมา ค่ะ
โอ้เลข9 นะฮะ
ของ พี่หน่อยนะคะเลือกเลขมาแล้วนะคะจากวิเคราะห์ดวงดาวค่ะคือเลข4ค่ะ อ่ะ
ครับส่วนของผมนะครับเลิกมาแล้วเหมือนกันนะฮะเลขที่ชอบก็คือเลข8ครับผม
แบงค์
โอ้โห948เลยนะเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ
948 นะคะ
โอ้
นี่เริ่มต้นก็สวยแล้วนะคะเนี่ย
เออบังเอิญมาก ครับ
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้อ้าวคราวนี้เดี๋ยวมาหมุนวงล้อกันทีละคนเลย เดี๋ยว
ค่ะ
ครับหลักแรกของอาจารย์เลยฮะ
อาจารย์เอาโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ก่อนนะอ้าว
อันนี้วงล้อนะคะของเรา
ตั้งจิตกันดีๆวงล้อ
วงล้อนี่คือ
เสี่ยงโชค อ้าวเดี๋ยวผมจะกดเสี่ยงทายนะครับจากโปรแกรมบนมือถือของผมเลยนะทุกท่านตั้งจิตกันดีๆนะครับเตรียมตัวนะครับ จึ๊บ เลขหนึ่งโอ้โห
อาจารย์ โอ้โ
ค่ะ
ออกมาแล้ว
ห
เลขหนึ่ง
ครับของพี่หน่อยฮะ
อ่ะ
นะ
ต่อไปนะคะ
ต่อไปพี่หน่อยกด
ของพี่หน่อยได้เลขของพี่หน่อยเลขในดวงใจเลข4แล้วนะคะต่อไปก็จะกดเป็นลำดับที่2นะคะ
ตั้งจิตกันดีๆนะครับ
กดแล้วนะคะ ได้เลข7ค่ะ
โอ้โหเลข 7อ้าวต่อไปครับแบงค์
โอ้โห ครับของผมนะครับ ได้เลข5ครับผม
โอ้โหเลขสวยทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นี่คือหลักที่สองเนาะ
ไหนสรุปดูซิเป็นยังไงในแนวนี้
ในแนวนี้นะคะ เอาเดี๋ยวรอสุดท้ายดีกว่าเราจะได้สรุปทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์หมุนสุดท้ายค่ะหมุนรอบสุดท้ายนะคะ
อ้าวรอบที่สองนะครับรอบที่สองตั้งจิตกันดีๆนะเตรียมตัวนะครับ1
ค่ะ
2 3อ้าว เลข7โอ้โ
ค่ะ
โอ้โห
เลขเดียวกับพี่หน่อยเลย
ห
ซ้ำกับพี่หน่อยเมื่อกี้เลย
ค่ะ
อ้าวต่อไปพี่หน่อยครับ
ต่อไปนะคะ เลขสุดท้ายของพี่หน่อยนะคะตัวเลขมาจาก0ถึง9นะคะ กดแล้วนะคะ เลข9ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหเลข 9นะฮะ
เฮ้ย วนไปวนมานะเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้เลขซ้ำไปนะคะอาจารย์มี9แล้วก็7นะคะ
เอาต่อครับ
ครับของผมนะฮะ หลักสุดท้ายครับ ได้เลข2ครับผม
เลข 2 โอ้โห
เลข2อันนี้โดดมาเลยนะคะ
โดดเหมือนกับเพื่อนเนาะ
ก็สรุปเสร็จแล้วนะคะสรุปนะคะ
สรุปแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยง
เป็นแนวนอนก่อนนะคะของอาจารย์นะคะ สรุปแนวนอนนะคะเป็นเลขของอาจารย์ที่ หมุนมาแล้วนะคะ917ค่ะ แล้วก็ของพี่หน่อยนะคะที่หมุนเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ที่เลข479ค่ะของน้องแบงค์ค่ะอยู่ที่852ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ต่อไปจะเป็นแนวตั้งนะคะแนว
โอ้โห
แนวตั้งฮะ
ตั้ง 948นะคะแล้วก็175กับ792ค่ะ
โอ้โหมันต้องอยู่ในนี้แหละ
สวยงาม
เลขสวยนะรอบนี้
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao
แล้วลัคนากับราศีนี้มันต่างกันยังไงครับอาจารย์
ลัคนากับราศีเนี่ยนะมีความสำคัญมากเลยนะโดยเฉพาะท่านที่อยากจะดูรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีลัคนาท่านอยู่ในรายการนี้แปลว่าท่านจัดเต็มได้นะฉะนั้นคำว่าลัคนากับราศีเนี่ยโดยมากราศีเนี่ยเขาก็จะดูเป็นเดือนนะเช่นถ้าอย่างน้องแบงค์เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เที่ยวไหม
19 ตุลาครับ เป็นลัคนาตุล
19ตุลาเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าเป็นราศีตุลถูกไหม
ราศีตุลครับ
พี่หน่อยเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
26 ตุลาค่ะ
26 ตุลาเขาก็จะมองว่าเป็นราศีตุลแต่เวลาเรามาดูดวงกันเนี่ยนะของอาจารย์กฤษณะเนี่ยเราจะใช้ลัคนาเท่านั้นนะครับเพราะว่าลัคนาเนี่ยมันจะมีความแม่นยำกว่าลัคนานี่จะต้องใช้ถึง5เรื่องนะครับก็คือวันที่เกิดนะครับวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดใช้5เรื่อง
ค่ะ
พอได้5เรื่องปุ๊บเนี่ยมันจะได้ลัคนาของตัวเราออกมาลัคนาเรียกว่าเป็นตัวตนจิตวิญญาณเลยมันจะมีความแม่นยำกว่าราศีมากนะครับฉะนั้นเวลาที่ใครอยากจะดูดวงเนี่ยจะต้องใช้ลัคนาอย่างพอผูกลัคนาปุ๊บแบงก์กลายเป็นลัคนาอะไรครับ
ผมเป็นลัคนาสถิตพิจิกครับผม
พี่หน่อยล่ะครับ
เป็นธนูค่ะ
เห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปเลยนะพอมันเปลี่ยนไปปุ๊บเวลาเราไปดูดวงเนี่ยเราก็จะดูที่ลัคนามันจะมีความแม่นยำฉะนั้นใครที่อยากจะดูโชคใหญ่เงินทับโตประจำเดือนเนี่ยนะครับก็ผูกลัคนาถ้าไม่รู้ก็ติดต่อที่ Line @opendao นะครับนะ มีตัวอักษร at ด้วยนะแล้วก็ OPNDAO เนี่ยไปถามลัคนาได้ฟรีเลยเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้นะครับพอท่านรู้ลัคนาแล้วท่านจะได้มาดูรายการในช่อง YouTube ของผมได้สนุกขึ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละลัคนานี้จะซื้ออย่างไรนะครับถึงจะมีโชคลัคนาแรกนะครับลัคนาสถิตเมษนะครับ
ค่ะ
เดือนสิงหานี้นะผมเน้นทุกลัคนาให้ทำบุญกันเยอะๆหน่อยนะครับโดยเฉพาะลัคนาสถิตเมษนะให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในสถานที่ห่างไกลนะแต่ตอนนี้ถ้าท่านอยากจะเดินทางไปท่านก็ต้องระวังตัวแบบสูงสุดนะพอไปเดินทางกันได้แล้วสักการะเสร็จแล้วให้ซื้อกับเพศชายที่สูงวัยนะครับ ลัคนาที่2ลัคนาสถิตพฤษภนะ ให้ลูกหลานในบ้านนะในบ้านของตัวเองนี่แหละ
อันนี้สบายเลย
มาดูเลขจากรายการที่เราบอกกันเมื่อกี้แนวตั้งแนวนอนแล้วเลือกเลยหรือท่านจะม้วนก็ได้นะม้วนให้ลูกหลานหยิบเลยอะไรอย่างนี้นะ
อืม อ๋อให้เขาหยิบเลย
แล้วเวลาซื้อให้ไปซื้อกับผู้ชายนะครับ
ครับ
เมถุนนะครับ อันนี้ก็ต้องเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้ไปกับคนในครอบครัวของเรานะเอาคนในครอบครัวนะถ้าแบบไม่ใช่แฟนนี่ทำแทนไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> อย่างนี้นะแล้วก็ช่วยกันเลือกเวลาซื้อให้ซื้อกับเพศชายนะครับ ต่อไป ลัคนาสถิตกรกฎนะครับกรกฎนี้ก็ให้เน้นอย่างนี้เลย เน้นวัดป่าเลย
อ๋ออย่างนี้นะคะอาจารย์ต้องไปที่วัดป่าเจริญราษฎร์ถ้ากรุงเทพนะวัดป่าเจริญราษฎร์แต่ถ้าไปออกต่างจังหวัดนะก็จะเป็น วัดถ้ำบัวแดงวัดถ้ำบัวแดงอะไรอย่างนี้
เนี่ยเน้นวัดป่าเลยเพราะเมื่อกี้3ลัคนาเมื่อกี้ที่ผมบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นวัดนะคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ค่ะ อืม แต่ถ้าเป็นของ
ท่านจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าอะไรได้หมดเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอเคไหม
กรกฎนี่อาจารย์เน้นให้นะคะ
ครับ
ไปวัด
ค่ะ
กรกฎนี่เน้นไปวัดนะแล้วก็เวลาจะซื้อให้ซื้อกับเพศหญิงนะครับสูงวัยนะ ต่อไป ลัคนาสถิตสิงห์นะครับให้ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธท่านจะไปถวายโอสถท่านจะไปช่วยโรงพยาบาลสงฆ์ท่านจะอะไรก็ได้ตามสะดวกเลยแล้วก็ให้นำตัวเลขใบเสร็จอะไรก็ได้มาผสมกับตัวเลขรายการเราแล้วเวลาซื้อให้ซื้อกับเพศหญิงนะครับ ต่อไปนะครับลัคนาสถิตกันนะครับ ให้มองเลขที่ซ่อนอยู่
อือหือ
วิเคราะห์ดีๆโอ้โหในรายการเรานี่แหละ
ซ่อนที่ไหนครับอาจารย์
<chuckles>
มันซ่อนอยู่ข้างในนี่แหละโอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวอาจารย์ต้องวิเคราะห์ด้วยแล้วเนี่ย
แอบแอบอยู่อะไรอย่างนี้
ดูเอาไว้เองเมื่อกี้อ่านยังโอ้โหเอางี้เลยนะ แล้วเวลาซื้อให้ซื้อกับเพศหญิงนะครับอ้าวชาวกันนะเตรียมตัว
หญิงนี่ อายุมากหรืออายุน้อยคะอาจารย์หรือว่าได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดตั้งแต่วัยเด็กยันวัยชราเลยนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
วัยเด็กก็ลูกเจ้าของร้านอย่างเงี้ยเป็นคนขายอย่างเงี้ยนะได้หมด
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
ต่อไปนะครับลัคนาสถิตตุล ให้นำเลขบ้านเลขรถ คันล่าสุด ล่าสุดด้วยนะเผื่อเขามีหลายคัน
อ่าใช่ค่ะบางคนมีคันเดียวก็ใช้คันเดียวนั่นแหละค่ะนะบางคนคิดว่าเอาไปหา
นะ <laughs> แบงค์ใช้จักรยานนี่เลขอะไรอ่ะ
ล่าสุดไปซื้อใหม่
ไม่มีเลขครับ
<laughs> นับล้อเอาแล้วกันนับซี่ล้อ
อาจจะนับล้อครับผม
ผสมกับเลขรายการวงล้อเสี่ยงทายเวลาซื้อให้ซื้อกับเพศหญิง ต่อไปนะครับพิจิกนะ พิจิกให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานโอ้โหแบงค์
โอ้โหไม่ต้องไปไหนเลยเนาะ
แบงค์ไปนับเทียนหลวงปู่ไปนับอะไรของหลวงปู่นับกลีบดอกไม้
ครับ อ่า
งวดที่แล้วเนี่ยพี่จิกก็
นับพวงองุ่น
สักการะในที่ทำงานเหมือนกันนะคะ
ที่ทำงานเหมือนกัน
เออ
นะ
รอบนี้นะคะพี่จิกก็เหมือนเดิม
เสร็จแล้วเวลาซื้อกับเพศหญิง นะ ต่อไปธนูนะครับพี่หน่อยให้ทำอย่างนี้
ค่ะ
ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธโอ้นี่พี่หน่อยยังไม่ได้ทำมานานแล้วนะพระสงฆ์อาพาธเนี่ย
ค่ะ
พี่หน่อยมีโชคมีลาภหลายงวดแล้วนะพี่หน่อยจัดเลย พระสงฆ์อาพาธแล้วนำเลขใบเสร็จอะไรต่างๆมาผสมกับเลขรายการเวลาซื้อให้ซื้อกับเพศชาย
อืม
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะคะเนี่ย
ต่อไปมังกรนะครับ มังกรให้ทำแบบเดียวกันเลย ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธ นะ
อ๋อ
และผสมเลขรายการไปซื้อกับเพศชายงั้นพี่หน่อย
อ๋อเหมือนกันนะคะ
ชวนน้องอุ้มไปด้วยกัน
อ๋ออย่างนี้น้องอุ้มเนี่ยงวดที่แล้วน้องอุ้มก็คือต้องแบบขอกับครูบาอาจารย์
นี่ไงเดี๋ยวเราไปเลย
รอบนี้นะ จะไปเลยนะคะ
ไปโรงพยาบาลสงฆ์ด้วยกันเลยอ้าว
ค่ะ
นะ ต่อไปนะครับลัคนาสถิตกุมนะครับให้ทำบุญกับบ้านคนชรา นี่ช่วงนี้เขากำลังเดือดร้อนกันเรื่องโควิดอะไรต่างๆเนี่ยเราส่งข้าวสารอาหารแห้งนู่นนี่นั่นนะนำเลขที่ใบเสร็จอะไรต่างๆมาผสมกับเลขรายการแล้วก็ซื้อกับเพศชายนะครับ
อืม อืม
ลัคนาสุดท้ายครับลัคนาสถิตมีน
มีนค่ะ
นะมีนเนี่ยให้ทำบุญกับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเจ็บความเจ็บความป่วยนะมูลนิธิอะไรต่างๆที่เขามีกันอ่ยู่
เนี่ยเข้ากับ ใชๆที่อาจารย์พูดเลยนะคะ
เสร็จแล้วก็นำเลขใบเสร็จมาผสมกับเลขรายการซื้อกับเพศหญิงนะครับเรียบร้อยนะครบทุกลัคนานะครับ
เรียบร้อยครบหมดแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมรายการของเรานะคะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสแล้วก็คลิปใหม่ๆของช่องด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีอีก2เพจนะครับนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรืออยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net นะครับภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์มนต์พิธีมนต์คาถาธรรมะธรรมนิมิตและโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ
ท่านใดที่อยากพูดคุยกับผมนะครับผมได้เตรียมกลุ่ม Open Chat เอาไว้มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้กดที่ลิงก์และสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่กลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับและผมยังมีช่องที่เกี่ยวกับธรรมะนะครับก็คือช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมไปกดติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมต่างๆวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีมีโชคมีลาภกันนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ